เมื่อคืนนี้นะครับ มีการ Here we go เกิดขึ้นอีกแล้ว แล้วก็เป็นผู้เล่นของหงส์แดงนะครับ อย่างลุยดิอาสนะครับมีการ Here we go กันว่าจะ ย้ายไปอยู่กับ บาเยิร์นมิวนิก ด้วยค่าตัว 75 ล้านยูโรนะก็เป็นข่าวมา สักระยะหนึ่งแล้วนะครับเป็นข่าวกับทั้งบาร์เซโลนาแล้วก็บาเยิร์นมิวนิกนะครับสุดท้ายเนี่ยบาร์ซ่าเขาไปได้ มาคัสแรดฟอร์ดจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในรูปแบบของการยืมตัวบาเยิร์นก็เลยมากระชากเอาปีกซ้ายทีมชาติโคลอมเบียของพวกพรี่ๆนะครับอย่างลุยดิอาสหรือที่เด็กหงเรียกอย่างน่ารัก ไม่น่าถีบว่าลูโชนะฮะไปร่วมทีมก็เดี๋ยวจะมีการตรวจร่างกายกันก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาด75ล้านยูโร ก็ตีเป็นเงินปอนด์ก็น่าจะสักประมาณ 71-72 ล้านปอนด์ประมาณนี้ ถือว่า ขายได้ราคาอยู่นะครับแล้วก็อายุเนี่ย ของนักเตะผู้นี้ก็มากขึ้นเรื่อยๆยังอุตส่าห์ขายได้ในระดับ70ล้านปอนด์นี้ต้องบอกว่าหลังบ้านของพวกพี่ๆนี่ ไม่ธรรมดายังทำงานกันอย่าง แข็งแกร่งนะครับทำงานอย่างมีคุณภาพจริงๆนะเห็นไหม เสียเงินไปซื้อ อูโกเอกิติเก้ได้ไม่นานก็ได้เงินคืนมาจากค่าตัวของลุยดิอาสว่าแล้วนะครับผมยังเชื่อนะว่าตราบใดก็ตาม ที่ตลาดลูกหนังรอบนี้นะครับตลาดการซื้อขายตัวผู้เล่นรอบนี้ยังไม่ปิด พวกพี่ๆเขา จะยังไม่ยอมหยุดง่ายๆนะไม่ยอมหยุดง่ายๆ จนต้องครวญครางว่าใครก็ได้ ช่วยหยุดพวกพี่ๆเขาซื้อตัวทรี นะ เกมล่าสุดนะครับไปถูกเอซีมิลานเผาเครื่องที่ฮ่องกงก็จริงแต่มันก็เห็นจุดบกพร่องนะว่าอยู่ที่เกมรับนะเกมรับเวลาถูกโต้กลับ เอาคู่แข่งไม่อยู่แล้วก็เซนเตอร์แบ็กที่มีอยู่นะครับก็ดูเหมือนจิตใจจะล่องลอยไปอยู่กับทีมอื่นแล้วนะครับอย่าง อิบราฮิมาโกนาเต้เพราะฉะนั้นก็มีความเป็นไปได้สูงที่ลิเวอร์พูลจะปิดจ็อบคว้าปราการหลังทีมชาติอังกฤษอย่างมาร์คเกฮีมานะฮะมาเสริมทัพในตลาดรอบนี้เลยในขณะที่แนวรุกอย่างที่ผมบอกไปนะครับก็ขอพูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอกิติเก้ย้ายเข้ามาแล้วแต่อย่าลืมนะครับลิเวอร์พูลมีการสูญเสียเกิดขึ้นเดียโกโชต้าจากไปแบบไม่มีวันกลับก็ต้องซื้อตัวใหม่มาทดแทนอยู่แล้วและลิเวอร์พูลก็ต้องการกองหน้าเพิ่มอีกหนึ่งคนอยู่แล้วเท่านั้นไม่พอลุยดิอาสย้ายออกไปอีก ยังไงนะครับผู้เล่นในแผนกเกมรุกต้องหามาเพิ่มอีกหนึ่งหน่วยแน่ๆ แล้วก็คงจะไม่หนีไปจากอเล็กซานเดอร์อีซัก นะ ลองนึกดูว่าถ้าอีซักนะครับ เลื้อยตูดมาสวมเครื่องนุ่งห่มหงแดง ลิเวอร์พูลนี่จะ สมบูรณ์แบบเกมรุกจะดุดันกระซวกไส้ และทรงประสิทธิภาพมากขนาดไหน นะครับโอ้โห นะซาร่ายังอยู่ <laughs> มีอีซักมีเอกิติเก้มาเสริมแล้วก็มีจอมทัพคนใหม่มาคอยสร้างสรรค์เกมอย่างฟลอเรียนเวียสอีกคนหนึ่ง ว่าแล้วนะครับ ผมมองในมุมของนิวคาสเซิลบ้าง ว่ามันจะพอมีโอกาสยับยั้งนะครับไม่ให้ สมบัติล้ำค่าของตัวเองอย่างไอศักเนี่ย หนีไปสวมเครื่องนุ่งห่มหงแดงหรือเปล่าเราไปดูกันครับ อันดับแรกเลยนะครับ ต้องไม่ลืมนะว่าตอนที่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเซ็นสัญญากองหน้าทีมชาติสวีเดนผู้นี้มานะครับ เขาเซ็นสัญญากันยาวถึง6ปี ตอนนี้เวลาเพิ่งผ่านไปแค่3ปีเท่านั้นเอง หมายความว่าสัญญาของอีซักกับทีมสาลิกาดง ยังเหลือนะครับไปจนถึงปี 2028 นะครับ เหลือยาวเลยถึง 2028 เลยทีเดียวเพราะฉะนั้น นิวคาสเซิลสามารถที่จะตั้งค่าเสียหายนะครับตั้งค่าหัวตั้งค่าตัวตั้งราคาได้แบบเอาตาย นะตั้งได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยในเมื่อสัญญามันเหลือเยอะแยะมากมายไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะเสียไปฟรีๆในระยะเวลาอันใกล้นี้ ว่าแล้วนะครับก็ตามข่าวเขากล่าวว่า The Magpies เนี่ย ก็ไหนๆก็จะเสียสมบัติล้ำค่าของตัวเองก็ต้องเอาให้มันคุ้มค่าที่สุดนะครับก็ตั้งเอาไว้ ที่105 มิบล้านปอนด์โอ้โหมันเป็น ราคาที่ต้องบอกว่าบ้าคลั่งมากถ้าใครจะเอานี่ต้องหน้ามืดตามัวเท่านั้นนะครับก็คาดว่าลิเวอร์พูลคงจะต้องมาเจรจาต่อรองแต่ด้วยระยะเวลาของสัญญาที่เหลืออยู่ยาวพอสมควรเนี่ย มันก็ช่วยให้นิวคาสเซิลได้เปรียบสามารถที่จะยืนกรานได้นะครับอย่างหนักแน่นเลยว่าเอา ถ้าไม่ได้150ล้านปอนด์กูไม่ขายนะครับกูไม่ขายเพราะว่าสัญญาของนักเตะเนี่ยเหลืออยู่เยอะนะครับเท่านั้นนะฮะมิเพียงเท่านั้น ต้องไม่ลืมอีกข้อครับ เจ้าของนิวคาสเซิล กลุ่มทุนจาก ซาอุดิอาระเบีย เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ย ยังไม่ค่อยได้ออกอาวุธอะไรมากมายนัก นะครับยังไม่ได้ออกอาวุธเหมือนกับแมนซิตี้เหมือนกับเชลซีที่มีเจ้าของเป็นโคตรพ่อโคตรแม่ millionaire ผู้มั่งคั่งนะครับมั่งคั่งร่ำรวยทะลุชั้นบรรยากาศโลก เพราะฉะนั้นเนี่ย ในเมื่อมีเจ้าของรวยอยู่แล้วก็หมายความว่าสโมสรนิวคาสเซิลก็ร่ำรวยนะฮะติดอันดับโลกเหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องขายผู้เล่นครับ ไม่จำเป็นต้องแบบโอ้โหเฮ้ย ตอนนี้ การเงินไม่ค่อยคล่องนะครับสภาพการเงินไม่ค่อยดีอะไรอย่างนี้การตลาดไม่จำเป็นสามารถที่จะนะครับ เก็บผู้เล่นเอาไว้ ผู้เล่นสำคัญของตัวเองไม่จำเป็นต้องเอาไปเล่ขายหรือไม่จำเป็นต้องแบบโอ้โหหวั่นไหวกับคนที่มาขอซื้อด้วยราคาที่มิอาจปฏิเสธคือรวยอยู่แล้ว นะครับไม่จำเป็นต้องขาย ไม่จำเป็นต้อง ร้อนเงิน ไม่จำเป็นต้องเดือดร้อนในเรื่องอะไรประเภทนี้ นี่คือ2ข้อที่เป็นจุดแข็งของนิวคาสเซิล อย่างไรก็ตามครับมีคนมาทักนะมีคนทักผมบอกว่าเฮ้ยพี่อย่าลืมนะ เจ้าตัวนักเตะ เจ้าตัวเนี่ยอเล็กซานเดอร์อีซักเนี่ย แม่งไม่มีใจแล้วนะครับคนเราเนี่ยแม่งไม่มีใจให้กันมันไม่ทิ้งหัวใจไว้ที่เซนต์เจมส์พาร์คมันอยู่ด้วยกันยาก ผมก็เข้าใจตรงจุดนี้นะครับคือ นักฟุตบอลสมัยใหม่ นะฮะบางทีไอ้ที่ผมเข้าใจก็เข้าใจ แต่บางทีก็มีเรื่องที่ไม่เข้าใจคือโอเคเข้าใจว่าไม่อยากอยู่อยากประสบความสำเร็จอยากได้ค่าเหนื่อยมากกว่าเดิมนะครับอยากจะมาอยู่กับทีมที่มีแฟนบอลนะครับ เยอะแยะมากมาย นะครับไม่น้อยหน้าใครในเมืองมนุษย์เข้าใจได้ แต่ที่ไม่เข้าใจคืออ้าว แล้วถ้าอย่างนั้นน่ะ มึงจะเซ็นสัญญากับเขายาวๆ6 ปี หาป้ามึงเลยไอ้สัตว์เข้าใจไหม ในเมื่อมึงเซ็นสัญญากับเขายาวถึง6 ปีตั้งแต่เมื่อ3 ปีก่อนนะครับผ่านมาครึ่งทางมึงงอแงมันไม่ใช่ มึงเซ็นสัญญาไปแล้วมึงก็ต้องเคารพสัญญาสิไอ้ทิศ นึกออกไหม ไม่ใช่มาเล่นแง่แบบโอ้ยงั้นกูไม่ลงซ้อมงั้นกูไม่กลับมารายงานตัวงั้นกูแกล้งเจ็บให้สโมสรแม่งเสียหายอย่างเงี้ย ต้องใช้คำว่าทุเรศนะครับทุเรศนักฟุตบอลสมัยใหม่เป็นอย่างนี้กันหลายคนไม่เคารพสัญญาที่ทำไว้กับสโมสรต้นสังกัดของตัวเองแต่ตอนจะเอาเรียกร้องเงื่อนไขนู่นนี่นั่นนะครับเขายอมปุ๊บเซ็นสัญญากัน6 ปีผ่านไป3 ปีอ้าว ไม่อยากจะอยู่และยื่นเรื่องขอย้าย นะครับยื่นเรื่องขอวิ่งออกจากเสื้อผ้าของ นิวคาสเซิล ซะอย่างนั้น นะ <laughs> คิดแล้วก็นะครับ ถามว่าเอาแล้วถ้า3 ปีที่เหลืออยู่อีซักเขายื่นเรื่อง นะฮะไม่อยากอยู่แล้ว แล้วถ้าเขาประชดถ้าเขาประท้วง ถ้าเขางองแงด้วยการแบบเฮ้ยงั้นกูไม่มารายงานตัวกูไม่ซ้อมกูเหยาะแหยะ ถ้าผมเป็นเจ้าของทีมนิวคาสเซิลนะครับ ผมจะไม่ขาย เพราะว่ารวยอยู่แล้วนะไม่ขายไม่ปล่อยมันออกก่อนสัญญายอมเสียฟรีในปี 2028 ก็ได้แต่อีก3 ปีนับจากนี้ มึงก็ไปอยู่กับทีม อายุต่ำกว่า 21 ปีของนิวคาสเซิลไปก็แล้วกัน นะครับก็ลองดูซิว่า ยังจะมีใครอยากจะมาซื้อตัวอยากจะมาเอาตัวไปอุปการะอยากจะมาสู่ขออีกหรือเปล่า ถ้างอแงมากนักนะครับก็จับใส่สนับตูดตัดออกจากทีมชุดใหญ่ นะครับอันนี้ยังดีนะอันนี้ใจบุญให้ลงไปซ้อมกับทีม เด็กๆชุดU21 เพราะว่าถ้าใจร้ายเนี่ยก็จะไม่ให้ซ้อมไม่ให้เล่นกับทีมไหนเลยมึงก็ซ้อมส่วนตัวกันเอาเองก็ดูแล้วนะครับ สำหรับชาวโลก ที่ เกรงกลัวว่าอเล็กซานเดอร์อิซักเนี่ย จะพุ่งเข้าชนแล้ววิ่งเข้าใส่ ลิเวอร์พูลจนกลายเป็นทีมที่ ไร้เทียมทานเนี่ย ก็ยังมีเรื่องให้สบายใจได้บ้างก็หวังนะครับว่า โลก <laughs> จะสงบสุขครับ <laughs> แค่นี้ก็ไม่ไหวแล้ว